เฮ้ยทุกคนมาเจอปิ้งปลาที่กัมพูชาอุ้ยลุงปลาโลด
อุ้ยปลาปลาหลด ปลาหลด
ไตรจรน
ไตร
ไตรจรน
ชลอน
เป็นปลาที่เราชอบกินมากเลยค่ะทุกคนมีใครชอบกินเหมือนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยค่ะปนมัน
อ่า
Eight thousand រៀល
เอ็ก
eight thousand แปดพันลุง
แปดพันเรียวเหรอแปดพันเรียว
แปดพันเนี่ย
eight thousand
ประมาณหกสิบบาท
โพนมัน
เหมือนกันราคาเท่ากันโดยคะเนีย
อ๋อ ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องแบบปลา
อยู่ที่กัมพูชาป้ลาเยอะมากเลยนะเราจะเห็นร้านขายปิ้งปลาเยอะมากเลย
โอ ใช่
เฮ้ยมาแล้วนี่ทุกคน
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ตับอุ้ยมีพวงไข่ด้วยลุงอันนี้เท่าไหร่ปิ้งไก่เนี่ยอุ้ยตัวใหญ่มาก
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นประมาณเท่าไหร่แล้ว
ประมาณสองร้อยห้าสิบ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไก่หน้าค่ะ
ไก่หน้าโอ
ไก่นาอ๋อ้ อันนี้จะเป็นไก่นานะคะ
สามหมื่นเรียวก็คือไก่บ้านนั่นเอง
ใช่ น่ากินมากเอา
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ลูกอะไรบ้างนั่งตรงนั้นได้ไหม
นั่งตัวนี้อ๋อโอเค
อ๋อ ถ้าเอาอะไรเราอยากกินปลาหลด
<laughs> ดาวดาวกำลังแบบไม่ดีเลย
ใครชอบกินเหมือนกันบ้างปลาหลดคอมเมนต์มาหน่อยไตรจรน
ปลาหลด
ไตร
ไตรจรน
ชลอนชลอน อ่าชลอน
ชรอนไตรชรอน
เออ
อันนี้ไม่ชอบแล้วพี่ อันนี้ก็อร่อย
โอ้ยกบเหรอ
กบเหรอ กบยัดไส้อบอบ
ไก่เป้า
นะ
กองไก่เป้า
กองแก็บบอง
กองกองแกบบอง
อ่ากองแก็บบอง
เป้า
อบบง
<laughs> บับ
เบา
บับ
เบา
อ่ะคือทำไมงั้น
อุ้ยนี่เขาเขาทาแบบสดๆเลยนะเนี่ยโอ้
ฉันเอาโรนตรน
ชลอน
ชรนไตรดุก
ไตดู
ត្រីแดง ត្រីអណ្ដែង
ไตอันได
ไตรอันใด
ត្រី អណ្ដែង
เออ ไตรอันใด
ដែងដែង
แดง
แดงดัง
ដែង สีแดงอ่ะสีแดง
ดัง
อ่า
สีแดงไตรอันแดง
ไตอันแดง
อย่า
อ่า
ไตรอันแดง
อุ้ยเนี่ยครับมาย่างสดๆเลยนะอุ้ยโชคดีมาเจอร้านนี้พอดีเลยนะกำลังอยากกิน
ลุงถ้าเอาไก่ไหมอยู่ที่กัมพูชาป้ลาเยอะมากเลยนะเราจะเห็นร้านขายปิ้งปลาเยอะมากเลย
โอ ใช่ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องแบบปลาอ๋อโตเลสาบ
อ๋อต้นเลสาบโอ้
อ๋อปลาปลามาจากโตเลสาบ
หุยแสดงว่าต้องอร่อยแน่เลยลุง
ทะเลน้ำจืด
ทะเลน้ำจืดข้าว
อ๋อ เอาเอาข้าว
บายเหรอบาย
บายบาย
บายบาย
<laughs>
สิบบาท
บาท
อ๋อ
อ๋อ
กล่องละสิบบาทครับ
อ๋อ
เอาสองกล่องค่ะ
ปี้
ค่ะ
พี่
<laughs> ปี้
ปีปีอุ้ยนี่ย่างร้อนๆเลย
นี่มาดูพี่เขาย่าง
อุ้ย
ดาวชอบกินปลามาก <laughs> อ่า
อันนี้เป็นปลาที่เราชอบกินมากเลยค่ะทุกคนมีใครชอบกินเหมือนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
อ่า
อิ่มไหมครับ
อิมอิมนี่นั่งนี่เลย
อิ่มนั่งนี่เลยโอเค
เออ <laughs>
ขอบคุณค่ะใครดูคลิปจากจังหวัดไหนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยค่ะถ้าคนกัมพูชาดูอยู่ดูจากไหนคอมเมนต์มาหน่อยจ้า
อ่า
นี่วันนี้มากินปิ้งปลาอยู่ที่เสียมเรียบนะคะนี่เขามีเสื่อปูให้นั่งนะคะแล้วก็มีเปลนะคะกินเสร็จแล้วก็ไปนอนได้เลยค่ะ
นี่นี่จะมีสังเกตเลยร้านอาหารที่กัมพูชาเขาจะมีเปลแบบนี้อู้นี่นี่นี่
เฮ้ยมาแล้วนี่ทุกคนปิ้งปลาขอบคุณค่ะอุ้ยน้ำจิ้ม
อ๋อกุญจรัน อ๋อเขาจะมี
อุ้ย อันนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะ
ครับ
อันนี้อะไรคะ
มะขาม
อ่าสวาย
สวายเอามะม่วงมะม่วงสวายแปลว่ามะม่วง
สวาย อ๋อ อันนี้น้ำจิ้มมะขามมะม่วงแล้วก็ซีฟู้ดใช่ไหมคะ
อ่
มีสารน้ำจิ้มให้เลยค่ะทุกคน มา มากินข้าวกันค่ะ เขาเรียกอะไรนะยำใบ
ยำบาย
ยำใบมามา
โอ
ปลาฮอก้อ๋อ นี่ไงปลาร้าปลาร้าย่างหืมหอมมาก อันนี้เป็นปลาร้าย่างนะคะ ปลาร้าสับย่าง
นี่เห็นไหม
มามายำบายค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้มากินอ่ะไอมากินข้าวอยู่ที่เสียมเรียบกัมพูชานะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ปิ้งปลาดูน่ากินมาก
นี่เห็นไหม
อันนี้มีปลาดุกนะคะ นี่ปลาดุกย่าง แล้วก็ปลานี้ดาวชอบมาก
ไตชลอน
ไตรชโรนปลาหลดนะคะ แล้วก็อันนี้ปลาอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
อ่า
ปลาเนื้ออ่อน
<laughs> จำจำไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้
อันนี้เป็นปลาอยู่ที่ตนเลสาบใช่ไหมพี่เขาบอก
มาจากโตเลสาบพี่เขาบอก
ใช่ ขาดไม่ได้ก็คือ ส้มตำค่ะ หรือของกัมพูชาเรียกว่าบกละหอง
บกละฮอง
นี่แล้วก็มี หอยนาลวก นี
เฮ้ย
่ แล้วก็มีอันนี้ปลาร้าสับย่างค่ะ
มา
นี่มามาปลาย่าง ต้องกินคู่กับ
ส้มตำ
ส้มตำนี่
เออ มาลองดูมาลองดู
อ่ะ ปลาหลด
ปลาหลด
ขอลองปลาหลดเลย
ดาวชอบปลาหลดมาก
เฮ้ยมีไข่
อุ้ยไข่เหรอ
มีไข่
ไข่
อืม
วิมาแบบไข่เลยอะมีหน้าตัวใหญ่มากอันนี้คือปลาจากโตเลสาบนะโตเลสาบนี่เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ
ใช่ อืม นี่ทุกคนมา
อ่า
ขอใช้มือนะ
อ่ามีมีพี่คนไหนเป็นคนกัมพูชาดูอยู่บ้างครับกดบวกหนึ่งให้หน่อย
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ดูคลิปจากจังหวัดไหนกันบ้างคะทุกคน เห็นคลิปนี้ตอนกี่โมง มาคอมเมนต์กันค่ะ
เออ
อุ้ยสั้นๆเห็นของแสบ
ไป
เห็นของมาก
<laughs>
มา อืม
เขาวะ
เข้ากันมากปลาหลดย่างเข้ากันมาก
<laughs> นี่ที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้
คุยอยากลองอันนี้
อันนี้เป็น
ปลาร้าสับย่างเนี่ย
กินกับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะ
เขาให้ผักมา อันนี้เป็นมะเขือ
ผักที่นี่แบบไอ้นี่มากเลยนะ เห็นไหม
หอมมากเลยอ่ะ ลองชิมดูก่อน
เขาเวลาเรากินอะไรเขาจะมีผักมาให้
ใช่ ปลาร้าสับย่างแล้วก็มะเขือ อืม
เป็นไหนคือคือปลาแดกบ้านเฮาวะ
แต่กลิ่นมันไม่แรงเหมือนกับบ้านเรานะลุง
เหรอ
อืม
เขาเขาจะหมกเอาใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้เป็นหมกนะครับหมกหมกปลาร้า
อืมอุ้ยเธออร่อยนะ
ดาวชอบเหรอ
ชอบสำหรับดาวให้สิบ
เฮ้ย
เอาอีหลีเข้ามาอีหลีเธอสำหรับเฮานะ
กินกับข้าวเหนียวอ่ะ
อืมอุ้ยอาหารถูกปากมากลุง
แล้วก็อันนี้อันนี้คือหอยหอยที่เราสั่งนะครับ
กินหยังกระแซบ หอยนา อันนี้ประมาณแปดสิบบาท
เอาไว้กินกับส้มตำ
ใช่
เดี๋ยวมาลองชิมดูเออมาลองกินกับน้ำจิ้มเขาดูหน่อย
เออ นี่น้ำจิ้มเขา
มันจะเป็นยังไง
วิธีการกินจิ้มนะคะ ออกมา
โอ้ยนี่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 คือหอยจากจากกัมพูชาอ่า
หอยหอยนาลวก นี่
เอาลงเอาลงเออนี่ โอ้ยดู
จิ้มกับน้ำจิ้ม ลงมาสิแสบบอ จะใช้งานไหม อื
เป็นยังไง
ม อร่อย มันกรึบมากเลยอะ
ชอบบรรยากาศมากเลยเนี่ยเห็นไหมเวลาเรากินเสร็จแล้วมันนอนตรงนี้ได้เลยนะมันมีให้เลือกนะมันมีโต๊ะตรงนู้นให้เลือกนะแต่เราชอบนั่งแบบนี้
เราชอบนั่งแบบนี้
เหมือนนั่งที่บ้านอะนั่งกินข้าวที่แบบบ้านๆเราสมัยก่อนอะเออ
ใช่ อืม เราชอบตรงนี้ มีเปลให้นอน
เนี่ยกินเสร็จก็นอนเล่นเลย
เนี่ย มาลองกินหอยนาลวกกับส้มตำ
กินหอยกับ ส้มตำเลย
อืมเข้ากัน
เฮ้ยอยากไปนอนนอนเปดูเฮ้ยดาว
ขาจะแน่ล่ะ
ไม่เขาเขาเตรียมมาแล้วเราไม่ได้หนักขนาดนั้นมานอนเล่นระหว่างรออาหารนะ เออแต่ก็ไม่แนะนำให้กินข้าวเสร็จแล้วมานอนนะ <laughs> มันมีความสุขมันได้กินของแซ่บ มากินข้าวแบบนี้ก็อร่อยนะทุกคนนะ
เนียงสลันบอง
แปลว่า
น้องมักพี่นะ
นี่ แมนบ่ล่ะแปลถึงบ่ล่ะ
<laughs> กระบองบองแปลว่าพี่ไม่ใช่บ่
ใช่
เนียงก็น้อง สลันแปลว่าอะไร
มันคือปลาอะไร
ปลาเนื้ออ่อน
คล้ายๆปลากดไหม
เออฮอกก็ว่าปรากฏไหม
เขาก็ว่าปลากดนะ
เออ
มันคือปลากดปรากฏว่าเป็นคนสวย
เนาะ เอ๊ะ
<laughs>
มาสวยจังใดเนาะปากสวยขนาดนี้
นี่เพราะอะไร
เพราะใส่ลิปฟินเวอร์
เอ้ยสั่งซื้อยังไงลิฟินเวอร์
ลิปฟินเวอร์วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะมีโปรโมชั่นนะคะถ้าสั่งในไทยสองแท่งส่งฟรีจ้า
อ๋อ อ่า
ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ด้วยนะคะมีทั้งหมดเจ็ดสีเลยนี่
เฮ้ ย
มีแต่สีสวยๆเลยค่ะอันนี้เป็นลิป matte นะคะจุดเด่นของลิป matte ติดทนค่ะทุกคนถามว่าเวลากินข้าวกินน้ำมีหลุดไหมขอบอกตรงๆเลยมีหลุดบ้างค่ะทุกคนเวลาโดนน้ำโดนน้ำเวลาปากโดนน้ำมันก็มีหลุดบ้างแต่วันนึงไม่ต้องเติมลิปบ่อยค่ะ
อ่า อ่าจากที่เราใช้เองจริงเติมประมาณกี่รอบ
เติมประมาณสองรอบ
อ่า
ทั้งวันดาวเติมประมาณสองรอบนะคะดาวใช้เองทุกวันเลยค่ะไปไหนก็ใช้แต่ลิปฟินเวอร์นี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นคนผิวคล้ำผิวดำผิวขาวผิวสองสีใช้ได้หมดทุกสีเลยจะเป็นคนแต่งหน้าไม่แต่งหน้าทาแล้วสวยทุกคนค่ะทุกค้นแค่
อ่า เอ ย
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ลิปฟินเวอร์จะได้สวยไปด้วยกันนะคะเอ
เออ
อเอฟ ซี ฝั่งกัมพูชานะคะมีตัวแทนที่ฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะถ้าอยากลองใช้ลิปฟินเวอร์พี่ดาวพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็ทักแชทมาได้นะคะ
คนลาวทางไหนบอกคนลาว
คนลาวสั่งไดเดอร์บอกคนลาวนำคนลาวมีตัวแทนที่สปปลาวเด้อถ้าอยากสั่งซื้อลิปฟินเวอร์เออดาวพิมพ์คำว่าสนใจเป็นภาษาลาวหรือบอกะทักแชทมาไดเดอร์
อ่า
มาได้อยากลองอันไหน ปิ้งปลา
เราอยากลองปลามากเลยสรุปมันคือปลากดใช่ไหม
ฉันว่าปรากฏเธอลองกินกับอันนี้เธอนี่
อืม ต้องดาวอันนี้เราให้สิบเลย
เอออร่อยเนาะ
เขาเรียกอะไรนะหมก
มันไม่เหม็นนะ
หมกปลาร้า
มันไม่เหม็นนะลุงเนาะ
หมกปลาร้าอร่อยมาก
มันหอมเฮ้ยเธอลอง กุ้งตัวนี้ ตัวเล็กๆนี่แซ่บ
อืม
เนาะอาหารอย่างแรกที่เราไปดินเนอร์กันตอนคบกัน <laughs> ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตอนคบกันไม่ไม่กะดินเนอร์มื้อแรกกะตำบักหุ่ง <laughs> อุ้ยโทษกินปลาดุกเข้าไปนะมันขาดเคิงมันทายบ่งามนั่น
<chuckles> นั่น <chuckles> เอา
ปิดไม่
ปิดไหมปิดก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปมางาม
ปิดไม่นะ เดี๋ยวถ่ายรูปบ่งาม
อ๋อนี่นะครับทุกคนเขาจะใช้เป็นใบบัวนะเรากินไม่หมดเราก็ห่อกลับอย่างนี้นี่ เฮ้ย กินแล้วก็มานั่งเล่นที่เปชิลดีอะ
อย่ามานั่งสบาย
ไม่เราก็นั่งไงเราไม่ได้นอน
จ่ายเงินพนัน
อ๋อ <laughs> นึกว่าเป็นห่วงเราที่เหนือบอกอย่านั่งสบายจ่ายเงินเขาด้วย
ทุกคนมาทายว่ามื้อนี้เราจะกินหมดไปเท่าไหร่
นี่เนี่ยหมดนี่นะ
อืมมาคอมเมนต์กัน
อ่าไม่รวมส้มตำนะส้มตำกับหอยจ่ายแล้ว
ใช่
อ่าจะคือปลาอ่าปลาเดี๋ยวไปจ่ายเงินเลย
โอ้กินแล้วก็ลุยอุ้ยเธอฉันยังไม่ทันได้ลองนางอูเลย
<laughs> เอาไปลองหนึ่งดิเออ
อุ้ยโคตรสบายเลยกินแล้วก็นอน
<laughs> เป็นไงดีไหม
ดี
เออ
บ่ต้องเมื่อดอกนอนอยู่นี่
<laughs> มีใครเป็นพี่ๆคนไหนเป็นคนกัมพูชาแล้วชอบกินแล้วมานั่งเล่นแบบนี้นะครับกดบวกหนึ่งให้หน่อยครับกดบวกหนึ่งให้หน่อย
จ่ายที่ล่ะ
<laughs> เงินอยู่น้ำเธอ
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันกัมพูชา
กัมพูชา
อ๋อนี่นี่นี่ สองหมื่นเก้าพันเรียวนะครับประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
ป้อน
สองร้อยห้าสิบ
อร่อยมาก
ชะงั่ง
ชิคเก้น
อ่าอร่อยมากอะชะนันคลั่งคลั่ง
ใช้งานคลังใช้คลังใช้งานคลังใช้งานคลังคลัง
อ๋อชะงันคลั่ง ชะงันคลั่งนะ
อร่อยมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณจรันขอบคุณจรัน
ขอบคุณค่ะ คุณจรัญ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สุขสบา
สุขสบายพี่เคยดูเหรอ
ย
เคยดู
โอ้ขอบคุณมากครับ
ดูในเฟซบุ๊กใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
เอ้ยขอบคุณครับ
คุณจรัญอร่อยมากค่ะ
<laughs>